อีกแล้วนะครับกับ EP 5 นะครับชุด Messaging API นะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการส่งภาพกันนะครับ ซึ่งตัว Messaging API เนี่ย มันจะมีวิธีการส่งภาพ ด้วยกันทั้งหมด ประมาณ 3 แบบหลักๆ แต่ถ้าเป็นแบบส่งภาพจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่2แบบก็คือ image message กับ image map message นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะต่างกันนิดหนึ่งตรงวิธีการใช้งานนะครับ โอเค เรามาลองดูกันแบบแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ image message นะครับ ซึ่งรูปแบบการส่ง image message นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ JSON นะครับ ส่งเป็น type image แล้วลิงก์นะครับ parameter 2 ตัวนะครับ ก็คือ original content URL กับ preview image URL เนี่ยจะเป็นอันตัวแรกเนี่ยเป็นตัว original นะครับ ว่าโอเคมีความสูงความกว้างเท่าไหร่ ส่วนล่างเนี่ยก็จะเป็น ขนาดที่ต้องการให้แสดงผล แต่โดยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใช้ URL แบบเดียวกัน เดี๋ยวเราลองมาส่งกันเลยนะครับโอเค ก็เปิดไปที่โค้ดเรานะครับ ก็ไป โคลนมาได้นะครับจาก GitHub นะครับด้านล่างนะครับที่แสดงอยู่นะครับผม เราก็จะใช้โค้ดชุดเก่านะครับ ผมก็จะใส่เป็น ชุด JSON ไปนะครับ ก็ท้ายนะครับimage นะครับ แล้วก็ original content URL นี้ก็คือ URL ของรูปนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็ ใช้รูปที่เราทำการ test นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะก๊อป URL ของ ngrok มานะครับ แล้วผมก็ใส่เข้าไป ก็ตามด้วย เอาภาพนี้แล้วกัน copy มา แล้วผมเพจลงไป แล้วก็ผมก็ใส่เป็น อันนี้นะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะใส่ preview image URL ผมก็เอา URL ด้านบนมาใส่นะครับผม ใส่รูปน้ำไว้ทีนี้ <coughs> ถ้าเพื่อนๆไม่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ clone Git ไปนะครับมันจะมีนิดแนะนำนิดนึงก็คือ เราต้องไปเปิด use นะครับ use อันนี้ บอกให้ ตัว Express นะรู้จักกับโฟลเดอร์ดาวน์โหลดว่าถ้าเมื่อใดก็ตามมีเข้ามาทาง directory ที่เป็นดาวน์โหลดนี้ ให้มันวิ่งไปที่นี้เลยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งภาพนี้อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด เราก็สามารถที่จะเรียกใช้เป็น URL แล้วตามด้วยชื่อได้เลยนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะครับโอเคเราก็จะใส่คำสั่ง app.use นะครับ แล้วก็ express static แล้วก็ path join path join นี่ก็คือเป็นเหมือนกับเอา 2 ค่านี้มาต่อกันนะครับนะมันก็จะผ่าน join ก็คือ underscore underscore dir name ก็คือ directory ของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยดาวน์โหลดนะ มันก็จะบอกให้รู้ว่าโอเค ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเรียกรูปนะโฟลเดอร์ที่เป็น Public นะครับ มันจะวิ่งไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ พอเราเรียกภาพตัวนี้ปุ๊บเราก็สามารถเรียกได้เลย มันก็จะวิ่งไปหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะครับ โอเค จากนั้นเราก็ลองส่งข้อความดูนะครับ มันก็จะส่งรูปมาให้เราหนึ่งรูปนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย ท่านจะเห็นว่ารูปเนี่ยมันผิดสัดส่วนนะครับ ซึ่งรูปขนาดต้นฉบับมันเนี่ยมันมีขนาด 1040 ครับ คือรูปด้านบนนี้ แต่เวลามันส่งจริงมันส่งมาให้แค่ประมาณ 480 นะครับ เท่านี้ทำให้เวลาที่แสดงผลนะที่ลูกค้าหรือ user ได้รับเนี่ยเขาจะมองภาพไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะก็คือ message ที่ชื่อว่า image map มันสามารถที่จะกำหนดขนาดรูปได้แต่ไม่เกิน 1040 นะครับ แล้วในรูปนี้เนี่ยสามารถกำหนดจุดที่ต้องการจะคลิกได้นะครับ หรือจุดที่ต้องการคลิกแล้วให้มีข้อความออกมาได้นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น type image เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ซึ่งตัว image map นี้นะครับผม มันมีความสามารถก็คือมันสามารถกำหนดไซส์ได้ไหมครับ สามารถใส่ข้อความเข้าไปในรูปได้ เวลาที่มันโชว์ในไลน์ตรงนี้นะครับ มันจะมีข้อความตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ image เฉยๆนะมันจะมีคำว่าบัณฑิตส่งรูปเฉยๆ แต่ไม่มีข้อความเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งมาปุ๊บนะครับ โดยใช้ image map มันจะมี alternative text แสดงตรงนี้ให้เลยอัตโนมัตินะครับ ก็คือข้อความนี้ เราสามารถที่กำหนด base size ได้นะครับ ว่ากว้างหรือสูงเท่าไหร่ แต่จากที่เคยทำมานะคือกว้างไม่เกิน 1040 สูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สูงไม่จำกัดนะเท่าที่ลอง แต่คงไม่มีใครใช้รูปสูงมากๆนะครับผม แล้ว image map ข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะแนบวิดีโอตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แนบวิดีโอเข้าไปในเนื้อหาได้ด้วยแบบนี้นะครับ ก็คือมีรูปนำแล้วก็มีข้อความตาม อันนี้จะใช้ในกรณีที่เป็นแบบว่าส่ง message ที่เป็น image ที่อยากจะให้มี text วิ่งข้างบน text วิ่งข้างล่าง แล้วมีข้อความนะหรือรูปหรือวิดีโอตรงกลางวิ่งนะครับนะมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เขาใช้กันนะครับโอเค แล้วก็ตัว image แบบนี้มันสามารถที่จะกำหนด area นะครับว่าต้องการที่จะ <coughs> ให้ คลิก ด้านใดได้บ้าง หรือกำหนดจุดให้มันวิ่งให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนด action ให้ได้ด้วยนะครับ action ของมันเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะครับคือจะเป็นแบบกดแล้วมี text กดแล้วเป็นลิงก์กับกดแล้วเปิด web app นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ วิธีการจะใช้งาน Image Map ที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือไปใช้ Line Bot Designer นะครับผม ตัวนี้ ผมก็ลองลบก่อน นะตัว Line Bot Designer นะครับก็จะมีเครื่องมือมาให้เราสามารถ create message create rich menu ได้แล้วก็ create web app ซึ่งมันก็คือ Live นะครับ Line Live นะครับ ทีนี้เราจะมาลองสร้าง image map นะครับ แล้วก็กดไปที่ message นะครับ กดบวกนี้ เลือก image map นะครับ ท่านจะเห็นว่าเห็นไหมครับ มีหลายรูปแบบเลยให้เราเลือกใช้นะครับ ในที่นี้เราจะเลือก image map แล้วกด image map ไปเลย ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพมา ที่เราต้องการ อันนี้ครับ ก็เราเขากำหนดขนาดขึ้นมาเลยก็1040อ่ะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกำหนดจุดนะครับ เราก็เอาเมาส์เนี่ย ลากเลยนะลากอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะมีบล็อกขึ้นมาให้เราอัตโนมัติ แล้วก็ ลากอีกรอบ เราลองคลิกตรงกลาง คลิกด้านล่างนะครับ นี้เราสามารถที่จะกำหนด ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าดูจาก ข้อมูลที่มันแจ้งเนี่ยนะ มันจะ มี action ได้ไม่เกิน 50 อัน นะครับ มีให้เกินไม่เกิน 50 อัน แล้วก็จุดนี้ จะมี เดี๋ยวนะ จุดที่มันสามารถให้วาดได้เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้นะ ตึ๊ดตึ๊ด area area ก็น่าจะมีไม่เกิน 50 นะครับนะตาม action เพราะว่าเราคลิกเข้ามาแล้วมันก็คลิกมันก็ได้ประมาณ 50 จุดนะ ประมาณนี้ ทีนี้ลองกำหนดจุดแล้วกัน อันนี้ผมจะให้มันส่งเทค ผมมาคลิก ผมก็พิมพ์คำว่า SCB สมมตินะ คลิก SCB อันนี้ก็คลิกคลิก คลิก ขาด x อันนี้ก็คลิกเป็น คลิกตรงกลาง ตรงกลาง อันล่างก็จะเป็นสมมติผมให้เปิดเว็บไซต์ google.com ครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมี JSON มาให้ด้านล่างครับ นี่เราก๊อปเลยเราก๊อปเลย โอเค เดี๋ยวผมขอลบวันนี้เดี๋ยวผม ใส่ต่อเลยแล้วกัน เพราะว่าผมต้องเอาข้างบน ผมก็เพจลงไป เสร็จปุ๊บตรงที่เป็น base URL นี้เราก็ใช้ รูปนะครับที่เราต้องการอ่ะตอนนี้ผมเอารูปเดิมเลย เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ผมก็ใส่เข้าไปเลย ผมลบของเก่านะครับ ทีนี้ตรง alternative text ก็คือข้อความที่ต้องการให้แสดงในหน้าไลน์นะครับ ผมก็ให้พิมพ์ว่าข้อความที่ต้องการให้แสดง หน้า ไลน์ ครับ ประมาณนี้ พอได้ปุ๊บนะครับ เราก็ลอง test กันเลย ผมลองกด1เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น error โอเค อันนี้ก็เป็น trick นะครับ ก็คือในกรณีที่ เราใช้ใน image บน แล้วมันขึ้นแล้วพอมาใช้ใน image map อ่ะ มันไม่ขึ้น วิธีการทำให้มันขึ้นก็คือ ง่ายๆนะก็คือ ตรง base URL นี้ครับ ต่อท้ายเนี่ยให้เราใส่ ค่าพารามิเตอร์หนึ่งเข้าไป อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ โดยขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายคำถามแล้วก็อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรา ผมมาใส่เป็นเวอร์ชันเท่ากับแล้วกัน ผมก็ save แล้วผมก็ลองอีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วตัว alternative text นะครับ มันก็จะแสดงตรงนี้เห็นไหมครับ ข้อความที่ต้องการให้แสดงในหน้าไลน์นี้ ข้อความที่ต้องการให้แสดงในหน้าไลน์ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ลองมา test กันดูอ่ะเราลองกดตรงนี้ มึงบอกว่าโอเค คุณกด SCB นะ ผมกดตรงนี้ปุ๊บ คลิก card X กดตรงกลาง กดด้านล่าง เห็นไหมครับ มันก็จะเปิด เว็บไซต์ให้เลยอัตโนมัติ นะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับ ของการแสดงผลนะครับ ระหว่าง image message นะครับ ที่จะแสดงแค่นี้นะครับ กับ image ที่เป็น image map นะครับ มันก็จะแสดงได้แบบเต็มหน้ามากกว่า นะครับ ขนาดความกว้างก็ ประมาณ 1040 สูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธี การส่ง message แบบ image นะครับ โดย เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับว่างานไหนเนี่ยมันเหมาะกับการส่ง image แบบรูปแบบใด แล้วก็อีกแบบนึงที่เขาฮิตๆกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการส่งแบบ Flex Message นะครับ ซึ่งเราจะเห็นใน พวก Line BK นะครับ อันนี้ประมาณนี้ พวก Line ที่เป็นแอปธนาคารเนี่ยนะ ผม ลอง KBank แป๊บนึง KBank เรียกว่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีรูปตรงกลางอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการส่งอีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่าส่งแบบ fake message นะครับผม อันนี้ก็จะ มีความสวยงามเพิ่มไปอีกนะครับผม โอเค ก็สำหรับการส่ง image แบบ image map กับ image message ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคอนเทนต์จากเรานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ